สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า
รู้หรือไม่นะครับคุณหัวหน้า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นหัวหน้าที่มีลักษณะนิสัยจู้จี้จุกจิก นะครับ คุณกำลังเป็นตัวการบ่อนทำลาย เรื่องของทีม productivity นะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ วันนี้ มันต้องกลับมายอมรับกันแล้วแหละว่าบางทีหัวหน้าหลายคนก็ไม่รู้ตัวนะฮะ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการจุกจิกนะครับ แล้วก็ตามจิกลูกน้องแบบกัดไม่ปล่อย แล้วทำไมเขาถึงทำแบบนั้น มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า ด้วยความที่หัวหน้า ต้องแบกรับภาระ นะครับ ต้องเผชิญหน้ากับปัญหามากมายนะฮะ แล้วก็ ต้องแบกความกดดัน ที่อาจจะมาจากเบื้องบนด้วย มันก็เลยมีพฤติกรรม ที่ส่งออกไปหาลูกน้องด้วยการที่ จุกจิกจู้จี้ทุกรายละเอียดนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงการลงไปก้าวก่ายการทำงานของทีมงานนะครับ ซึ่งแน่นอนในใจอยากให้ผลลัพธ์ออกมาดี แต่วิธีการแบบนี้ รู้หรือไม่ มันเป็นการขัดขวาง ประสิทธิภาพในการทำงานของลูกน้อง และก็ประสิทธิภาพในการทำงานของทีมไปด้วยนะครับ หนักไปกว่านั้นคือ ลูกน้องส่วนใหญ่ก็คงไม่ชอบอะครับ ที่ต้องทำแบบนี้เหมือนกัน นะครับ ผมว่าหัวหน้าเองก็คงไม่ชอบ ที่ทำแบบนี้นะ แต่อาจจะไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นหรือเปล่า ก็เลย ใช้วิธีนี้เอา แล้วใช้ไปใช้มาก็เลยติดเป็นนิสัย ก็เลยกลายเป็นคนแบบนี้ไปเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะฮะ ทางภาษาอังกฤษเราเรียกว่า micro management นะครับ micro management ถ้าแปลกันง่ายๆก็คือการที่หัวหน้าเนี่ย เข้าไป ยุ่งกับลูกน้อง ถ้าเปรียบง่ายๆคือเหมือนเข้าไปสิงสถิตเลยดีกว่า แทนที่จะจับมือลูกน้องทำงานเลย เพราะว่าอยากให้งานมันออกมาได้ดั่งใจ มาหายใจรดต้นคอเลยนะครับ แล้วก็ตามติดชิดขอบจอรายละเอียดยิบๆย่อยๆก็เอานะครับ เป็นคนใส่ใจในรายละเอียดสูงนะ ถ้าอีกมุมหนึ่งหัวหน้าประเภทนี้ก็อาจจะมีความเป็น perfectionist สูงมากเช่นกัน นะครับ แล้วก็พอติดนิสัยเป็น perfectionist แล้วก็มามีความเป็น micro management ด้วย มันกลายเป็นหัวหน้าที่ชอบจับผิดลูกน้องมากกว่าจับถูกนะครับ การกระทำแบบนี้ มุ่งหวังความสำเร็จ ผ่านคนอื่น มันทำให้คนอื่นหรือคนนั้นก็คือลูกน้องอ่ะเกิดความรู้สึกแย่ๆหลายอย่างนะครับ นั่นแหละมันก็ไม่ดีนะครับ กลับมาดูที่หัวหน้าที่เป็น micro management เขาทำแบบนี้เพราะเขาต้องการรู้สึกว่าเขาควบคุมทุกอย่างได้ เขาต้องการทำแบบนี้เพราะเขารับไม่ได้ หากต้องเจอกับความล้มเหลว นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกศิลปะ วิธีการบริหารจัดการคนทำงานกับคนเขายังไม่ดีพออาจจะยังไม่ได้รับการเรียนรู้เท่าที่ควรนะครับมีความเป็น perfectionist มีอีโก้สูงไม่ปล่อยวางนะครับ แล้วก็เนี่ยเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักนะครับ ซึ่งบางที การที่มีนิสัยแบบนี้ พนักงานส่วนใหญ่ ฟันธงได้เลย ไม่ชอบไม่พอ ไม่ไว้วางใจด้วย แล้วก็ไม่เคารพ หัวหน้าแบบนี้ด้วยแต่อาจจะไม่กล้าแสดงออกต่อหน้าโดยตรงเนาะนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยแทบจะทุกองค์กรนะครับเขาเจอปัญหานี้ทั้งนั้นนะที่มีหัวหน้าที่เป็นประเภท micro management นะครับจากการสำรวจนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง micro management จากสถาบัน Trinity Solution ในต่างประเทศนะครับ เขา ไปสอบถาม พนักงานมาเป็นจำนวนหนึ่ง นะครับก็บทสรุปออกมา น่าสนใจนะครับ 79% ของ ผลสำรวจบอกว่า เคยทำงานเคยร่วมงานและกำลังร่วมงานกับหัวหน้าที่เป็น micro management อยู่เลยนะครับ แล้วก็ เกือบ 70% บอกเลยว่านะ เจอหัวหน้าแบบนี้ อยากเลยนะอยากจะลาออกเลยอยากจะย้ายงานเลย นะครับแต่ไม่ได้บอกนะว่าย้ายได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ถ้าเจอจริงอะไปแน่นะครับ แล้วก็ หลายคนนะครับ 70% นะ 71% ก็ยอมรับเลยว่าการที่มีหัวหน้าจู้จี้จุกจิกหรือเป็น micro management เนี่ยมันรบกวนการทำงานเขาจริงๆมันทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเขามันลดลงไปนะครับ นะฮะแล้วก็กว่า 85% ให้ความเห็นตรงกันที่ว่า หัวหน้าที่เป็น micro management เนี่ยทำลายขวัญและกำลังใจในการทำงานของพวกเขานะฮะ นี่ไง จากการสำรวจแล้วผมว่า ของเมืองไทยอ่ะไม่แน่ใจว่า เคยมีการสำรวจหรือเปล่า แต่ไม่ต้องสำรวจหรอก ผมว่ามันก็จริงนั่นแหละนะครับหรือไม่จริงลองถ้าเห็นต่างก็ลองพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับถ้าเกิดว่ารับชมรับฟังกันสดๆนะครับผ่าน ทางFacebook Fanpage นะครับ เขาบอกว่าอ่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า สัญญาณเตือนแบบไหนว่าหัวหน้าคุณน่ะกำลังเป็นพวก micro management นะครับ การเป็นผู้นำที่มีความจุกจิกก้าวก่ายงานนะครับ ควบคุมพนักงานมากเกินไปเนี่ยมันส่งผลทำให้สภาพแวดล้อมในการทำงานไม่ดีนะครับ และมันเป็นการ เป็นข้อกีดกันเป็นข้อจำกัดในการเติบโตของพนักงานด้วย พนักงานจะเติบโตได้ยังไง ถ้าเขาไม่ได้ ฝึกไม่ได้ลอง แล้วก็ไม่ได้รับโอกาส แต่ถ้าเราไปควบคุมทุกอย่าง มันก็เหมือนกับว่าเขาต้องทำตามที่เราสั่งอย่างเดียว มันก็ไม่ดีนะครับ นะฮะงั้นเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ ลองมาดูนะ สำรวจกันง่ายๆว่าหัวหน้าของเราคนปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งตัวเราเองว่าเราเป็นหัวหน้าเนี่ย เรามีพฤติกรรม หรือมีสัญญาณบอกสัญญาณเตือน ว่าเราเข้าข่ายที่จะเป็น หัวหน้าที่เป็นแบบ micro management อยู่หรือเปล่านะครับ ประการแรก เรามักไม่ค่อยอยากมอบหมายงานให้คนอื่นทำ นะ หรือบางทีเรามีหัวหน้าหัวหน้าไม่ค่อยมอบหมายงานสำคัญให้เราทำ ถ้าเป็นหัวหน้าที่เป็น micro management เนี่ยเขาจะเลือกแบกรับงานอันนั้นเอาไว้ นะครับ ถึงแม้ว่าบางทีพนักงานก็ทำได้ แต่อาจจะเป็นเรื่องของ ความเชื่อความมั่นใจก็เลยแบกรับไว้เองเป็นต้นนะครับ อันที่สองหัวหน้าประเภทนี้เป็นพวกชอบความสมบูรณ์แบบ ชอบเป๊ะๆผิดพลาดไม่ได้ รายละเอียดยิบย่อย ให้ความสำคัญกับรายละเอียดแต่บางทีภาพใหญ่อาจจะไม่ได้มองก็ได้นะครับ ประการที่3งานทุกขั้นตอน ต้องผ่านการอนุมัติจากหัวหน้าคนนี้นะครับ หัวหน้าประเภทนี้คือไม่ได้ ถ้าสั่งให้ทำอะไรแล้วเนี่ย ต้องกลับมารายงานผลเป็นระยะระยะเลย เช็คอินกับเขาทุกครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามนั้นมีปัญหาแน่นอนนะครับ ประการที่4หัวหน้าประเภทนี้จะให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากเกินไป ติอย่างเดียวเลย ให้แก้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ แต่ว่าแม่บางทีภาพใหญ่นะ ไม่ได้มองแต่มองภาพเล็ก แล้วมัน เป็นเรื่องน่ารำคาญนะสำหรับลูกน้อง ถ้าเราเป็นลูกน้องแล้วเจอหัวหน้าแบบ ยุ้มหยิมนะฮะดูแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็เลยดูไม่ดีนะครับ แล้วก็หัวหน้าประเภทนี้ประการที่5นะมักจะดึงงานมาทำต่อเองนะครับ คือบางที ลูกน้องทำอยู่ แล้วพอเห็นไม่ได้ดังใจ ดึงกลับมาหมดเลย มาทำเอง แทนที่จะให้ลูกน้องเขาอาจจะผิดพลาดได้บ้าง มันเป็นเรื่องปกติ ก็ควรจะต้องให้เขาเรียนรู้และแก้ไข แต่พอเห็นเขาผิดพลาดปุ๊บไม่ได้ดังใจ ดึงกลับมาทำเองเลยทำงานแทนเขาซะอย่างนั้นนะครับ นะฮะ ประการถัดไปนะฮะก็คือข้อที่6นะก็จะเป็นเรื่องของ ไม่ให้โอกาสตัดสินใจเลยนะคือต้องการรู้ทุกขั้นตอนว่าลูกน้องทำเรื่องนี้ถึงไหนแล้วอย่างไรติดอะไร แล้วก็ไม่ให้ลูกน้องตัดสินใจเลยอาจจะมีการกำชับด้วยซ้ำว่า ถึงขั้นตอนไหนต้องกลับมาบอกผมก่อนให้ผมเป็นคนเลือกให้ผมตัดสินใจอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ หัวหน้าประเภทที่เป็น micro management นะอันนี้ไม่รู้เขารู้ตัวหรือเปล่านะ เขาเป็นคนทำงานหนัก เกินกว่าเหตุ ทำงานหนักเกินไปอ่ะก็อย่างที่เราเห็นนะ มัวแต่ตามติด ตามจิกลูกน้องไม่พอใจเอากลับมาทำเองอยากจะตัดสินใจทุกขั้นตอน ไม่รู้ทำไมก็ถึงอยากจะเหนื่อยขนาดนี้นะ มันเหนื่อยเกินไปนะครับอันเนี้ย สุดท้ายอะ productivity ทีมไม่ดี ผลงานออกมาไม่เด่น ในตัวหัวหน้าเองก็แย่เหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรนะครับบางที อาจจะต้องยอมรับปรับตัวดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาลูกน้องก็จะไม่อยากอยู่กับเราไปซะอย่างนั้นนะครับ งั้นทางแก้นะครับทางแก้สำหรับคนที่ รู้ตัวแล้วว่าเราเป็น micro management ขั้นเทพนะเป็นตัวพ่อแล้วก็กำลังสร้างปัญหาให้กับน้องๆในที่ทำงานนะ ผมว่า ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้ หรือเริ่มเห็นแล้วว่ามีลูกน้องเก่งๆเริ่มลาออกไปเนี่ยต้องหยุดบ้างแล้วนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองด้วยการ ทำใจลุ่มๆเมื่อแอสไซน์งานแล้ว ต้องยอมกล้าปล่อย ให้มันมีปัญหาบ้าง นะครับ และปล่อยพอมีปัญหาก็ต้องทำใจลุ่มๆช่วยกันแก้ ให้คำแนะนำแต่ต้องให้เขาไปแก้ นะ มันจะทำให้สภาพแวดล้อมบรรยากาศในการทำงานมันดีขึ้น นะครับลูกน้องก็จะรู้สึกว่าเขาได้มีโอกาส ได้ควบคุมผลงานตัวเองบ้าง ได้มีโอกาสได้หายใจด้วยตัวเองได้บ้าง ไม่ใช่เราไป ตามติดเขาตลอดเวลานะครับ ประการถัดมา ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีจริง แต่ดีที่สุดณตอนนี้มันทำได้ แต่มันต้องดีกว่านี้อีกไปได้เรื่อยๆ เขาเรียกว่า continuous improvement ไง ดังนั้น เมื่อความสมบูรณ์แบบมันไม่มีจริงอ่ะดีที่สุดณตอนนี้มันทำได้มันก็ต้องยอมรับได้สิ ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหาบ้างความล้มเหลวบ้าง แต่ก็เหมือนกับที่พูดตอนต้น ล้มเหลวผิดพลาดก็แก้ไขไง แต่แก้ก็ต้องแก้โดยคนทำก็คือลูกน้องนั่นเองไม่งั้นถ้าลูกน้องผิดพลาดแต่แก้โดยเราลูกน้องก็จะไม่ได้รับการเรียนรู้อะไรเลยนะครับไม่ได้รับการเรียนรู้อะไรเลยแล้วถ้าเกิดว่า ยังส่งเสริมพฤติกรรมแบบนี้ต่อไป ลูกน้องเขาก็จะไม่ตัดสินใจอะไรเลย เขาจะรอแค่ทำตามสั่งอย่างเดียว และใคร ที่ต้องมาแบกรับ ภาระเอาไว้ ก็หนีไม่พ้นหัวหน้าที่เป็น micro management นั่นเองพอลูกน้องไม่ได้ดังใจ ไม่ตัดสินใจ ไม่พัฒนาตัวเอง ก็ต้องเอางานกลับมาทำเองนั่นเองนะครับ พื้นที่ของการเรียนรู้ก็ต้องมีด้วย มันก็มาจากปัญหาผิดพลาดแก้ไขปรับปรุง แล้วก็ sharing ก็ดีนะ เรามีลูกน้องหลายคนความผิดพลาดของคนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่ให้ลูกน้องคนอื่นเรียนรู้ได้ด้วยนะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือเปิดรับความคิดเห็นของลูกน้องด้วย บางทีลูกน้องอาจจะค้นพบวิธีใหม่ๆ ที่จะมาช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ เรา assign งานเนี่ยบอกว่าเราต้องการอะไร ผลลัพธ์ต้องการอะไร แต่วิธีการเนี่ยบางทีก็ต้องให้อิสระกันบ้างนะครับ ให้ลูกน้องได้ลองขับเคลื่อนด้วยศักยภาพและความสามารถและก็แนวคิดเขาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะดีที่สุดนะฮะแล้วก็เพิ่มนะเรื่องของdelegation technique บอกว่าทักษะการมอบหมายงานหรือเรื่องของ delegation เนี่ยหัวหน้าหลายคนยังทำได้ไม่ดีนะครับ อาจจะต้องฝึกตรงนี้เยอะๆนะฮะเพื่อจะได้รู้ด้วยว่าการมอบหมายงานเนี่ยแบบไหนควรทำแบบไหนไม่ควรทำแล้วการมอบหมายงานจริงๆแล้วมันคือหนึ่งในกลไกในการพัฒนาศักยภาพความสามารถของลูกน้องด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็ถ้าบางคนบอกเฮ้ยลูกน้องไม่เก่งจะไปมอบหมายได้ยังไงก็เราคิดแบบนี้ไง การมอบหมายให้ลูกน้องที่ไม่เก่งมันทำได้ แต่ก็ต้องคอย supervise เขาด้วย ให้คำแนะนำเขาด้วย เพราะถ้าเกิดเรามองว่าลูกน้องไม่เก่งไม่ต้อง delegate เลย งานมันก็มาอยู่กับเราหมดไง แล้วมีลูกน้องไว้เพื่ออะไร จริงๆแล้วการที่ลูกน้องไม่เก่ง มันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่การที่ลูกน้องไม่เก่ง นานๆเนี่ยแหละ เป็นเรื่องแปลก เพราะมันกำลังแสดงให้เห็นว่าเราอ่ะเป็นหัวหน้าที่ไม่ได้พัฒนาคนเลย นั่นเองนะครับ สุดท้ายทัศนคติ มุมมอง mindset นะครับ ต้องเข้าใจนะ ผลงานน่ะวันนี้เราเป็นหัวหน้า ผลงาน คนสร้างผลงานคือลูกน้องนะครับเป็นไปได้ มันจะมีอยู่ช่วงใดช่วงหนึ่งของเวลาเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่ใช้เวลาพอสมควร ถ้าลูกน้องเรายังไม่เก่ง เราอาจจะต้องลงมาทำไปกับเขาด้วย แต่ไม่ได้ทำแทนเขานะ ลงมือทำไปกับเขาเพื่อช่วยเขาปิดแก็ปเพื่อช่วยเขาเรียนรู้ได้ไวมากยิ่งขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าลงมาทำให้ทั้งหมดนะ ลูกน้องอาจจะไม่ได้รู้สึกดีนะครับ กับการที่หัวหน้าลงมาแก้ปัญหา ให้ทุกครั้งไป อาจจะมีลูกน้องบางคนรู้สึกดี เพราะว่าก็ดีไม่ต้องคิดอะไรเลย สบาย แต่แบบนั้นนะผมคิดว่าไม่ควรให้มันเกิดขึ้นเยอะ เพราะถ้าเกิดขึ้นเยอะใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะไปบ่อยๆ ความ เขาเรียกว่า ยั่งยืนของหน่วยงานเนี่ย ความเข้มแข็งขององค์กรมันก็จะวีคไปเรื่อยๆนะครับ หลักการที่ควรทำก็คือว่า เรียนรู้ ทำไปด้วยกัน แล้วเราก็ค่อยถอยห่างเป็นการให้คำแนะนำแทน แล้วก็เราก็ค่อยถอยห่างเป็นการปล่อยให้ทำมากขึ้นนะครับ ผิดถูก ก็เรียนรู้ร่วมกัน ให้เขาเสนอวิธีการแก้ไข เสนอวิธีการรับมือกับปัญหา เสนอแนวทางใหม่ๆ เนี่ยฮะ มันถึงจะไปต่อกันได้นะครับ ผมถึงว่า ทัศนคติตอนนี้สำหรับคนที่เป็นหัวหน้า อยากจะหวังความสำเร็จก็ต้องมองความสำเร็จที่มันเกิดจากการทำงานของลูกน้องเราด้วย ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้ได้มันก็จะยั่งยืนกว่า ซึ่งมันจะดีกว่าการที่เราเอาทุกอย่างมาแบกไว้เองนะครับ การแบกไว้เหมือนกับการเสียสละ นั่นคือเรารู้สึก แต่อีกมุมหนึ่งลูกน้องไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นการเสียสละ มันเป็นการไปปิดกั้น ทีม productivity และปิดกั้นการเติบโตของพวกเขานะฮะ
สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มองไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน